สนับสนุนโดยให้ความคิดดีๆสมปรารถนาทุกประการ เพปทีน
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาลุยข่าวร้อนลำดับข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันเพื่อให้คุณไม่ตกประเด็นครับ วันนี้อยู่กับผมวุฒินันท์นาฮิมครับ เริ่มต้นกันด้วยบรรยากาศที่เยาวราชนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันจ่าย ซึ่งบอกว่าประชาชนนั้นเอ่อเดินทางเลือกซื้อที่ เยาวราชเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ แต่ว่าสินค้าที่ หลายๆคนก็บอกนะครับว่ามีราคาที่จะค่อนข้างแพงแต่ว่าบรรยากาศก็มี สิน สินค้าเครื่องเส้นไหว้ในปีนี้ก็ถือว่ามีราคาที่สูงนะครับ ยกตัวอย่างเป็ดต้มเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนไก่ต้มซีอิ๊วขนาดใหญ่ตกตัวละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ลงไปถามกับประชาชนที่เดินทางมาซื้อนะครับ ก็บอกว่าสินค้านั้นแพงขึ้นมาเล็กน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าขณะที่ราคาผลไม้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ส้มไทยเท่านั้นที่ดูเหมือนว่าจะแพงขึ้นมา เพราะได้รับผลกระทบจากความเสียหายที่ลูกเห็บตกลงมาในภาคเหนือ ทำให้ต้องใช้ส้มจากต่างประเทศเข้ามาทดแทนนะครับ ซึ่งบรรยากาศในเยาวราชก็เหมือนกับทุกปีแหละครับ ทางตำรวจนครบาลนะครับ ก็ออกมาตรการคุมเข้มดูแลความสงบเรียบร้อย มารักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจแล้วก็ฝ่ายสืบสวนเพิ่มความเข้มในการออกตรวจตราตามตลาดที่ขายสินค้า ที่นำไปประกอบพิธีเซ่นไหว้นะครับ รวมทั้งธนาคารร้านทอง ร้านอัญมณี โรงทาน รวมถึงบริเวณที่มีประชาชนเดินทางไปจับจ่ายซื้อสินค้าครับ ส่วนสถานที่ที่มีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนในย่านเยาวราชนั้น เขาก็จะปิดการจราจรนะครับ ตั้งแต่ประตูซุ้มวงเวียนเฉลิมพระเกียรติจนถึงแยกเฉลิมบุรี โดยวันพรุ่งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จมาเป็นประธานเปิดงาน โดยกองบังคับการตำรวจนครบาล หก นะครับ ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าในการดูแลความเรียบร้อย แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจกำลังตำรวจจราจรดูแลความปลอดภัยในรอบบริเวณงานด้วยครับ ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลเขาก็เลยฝากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนไปยังประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนให้ช่วยกันป้องกันระมัดระวังอัคคีภัยนะครับในการจุดธูปเทียนไหว้บรรพบุรุษ แม้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะเตรียมการเรื่องบรรเทาสาธารณภัยไว้แล้วก็ตาม เพื่อความไม่ประมาทก็เลยให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบังคับใช้อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ มาต่อกันที่บรรยากาศพิษณุโลกนะครับก็ถือว่าคึกคักไม่แพ้กันนะครับโดยในวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ลงไปสำรวจนั้นก็พบว่าร้านทองที่จังหวัดพิษณุโลกเองก็คึกคักเป็นพิเศษนะครับประชาชนเดินทางออกมาซื้อของไหว้กันเยอะเลยนะฮะอย่างราคาสินค้าที่เป็น พวกเส้นไหว้นะครับก็ปรับขึ้นมาตามฤดูกาล อย่างส้มก็ขยับสูงมากนะครับอย่างถึงกิโลกรัมละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทก็ถือว่าสูงมากกว่าปีที่แล้วนะครับที่ส้มขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทนะครับซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คึกคักนะครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหลายร้านก็ต้องสั่งของเพิ่มอีกเท่าตัวโดยเฉพาะร้านไก่สดปกติเขาขายวันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเท่านั้นแต่วันนี้เขาก็ได้สั่งไก่สดมาขายไม่ต่ำกว่า สามร้อย ตัวครับ มาต่อกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้ที่ชัยภูมิเองหรือว่าอุทัยธานีเองก็บรรยากาศก็คึกคักมากเป็นพิเศษนะครับอย่างวันนี้คนก็แห่ไปจับจ่ายขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก่อนใครนะครับก็คาดว่าจะคึกคักสูงกว่าทุกปีถึงสามเท่านะครับช่วงบรรยากาศที่ตลาดสดกลางใจกลางใจเมืองชัยภูมิเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับก็พบว่ามีชาวจีนหลายพันคนทยอยออกมาหาซื้อข้าวของเครื่องไหว้ประเภทหัวหมูเป็ดไก่และผลไม้ขนมเข่งนะครับซึ่งพ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่ก็บอกว่ายอดขายปีนี้คึกคักเป็นพิเศษสูงกว่าสามเท่าตัวเลยครับ รวมถึงเอ่อเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการจับจ่ายทุกปีนะครับก็คนก็จะไปกราบไหว้เจ้าพ่อพญาแลหรือพระยาภักดีชุมพลซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของผู้ก่อตั้งเมืองชัยภูมิณศาลเจ้าพ่อพญาแลบริเวณรอบหนองปลาเท่าตำบลในเมืองชัยภูมิถือว่าเป็น ความสิริมงคลซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนที่นับถือเจ้าพ่อพญาแลและก็จะต้องนำเครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้ก่อนใครในทุกปีเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็เช่นเดียวกันวันนี้ ราคาทองก็ ลดลงเป็นพิเศษนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็พบว่าซึ่งถูกกว่า สองถึงสามพัน บาท โดยคนก็ยังมาซื้อทองเก็บไว้เหมือนกับปีที่แล้วซึ่งทางร้านทองก็ยังได้ป้องกันในส่วนที่ประชาชนนำทองปลอมมาขายด้วยโดยทางร้านก็ได้ติดตั้งป้ายคำเตือนด้วยนะครับว่าการนำทองปลอมมาขายขายฝากมีความผิดทางกฎหมายอาญาก็มีโทษจำคุกถึงสามปีครับ ต้องบอกว่าสินค้าอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับอย่างที่พิษณุโลกนะครับก็มีความคึกคักเช่นเดียวกันอย่างกำลังซื้อ ก็มีความกำลังซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็พบว่าคนส่วนใหญ่เองเนี่ยก็ซื้อสินค้าโดยประเภททองคำไปเป็นของขวัญให้กับลูกหลานในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างใน สองถึงสาม วันนี้นะครับทางเจ้าของร้านทองจงลักษณ์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณจุฑาทิพย์วิศวะชัยวัฒน์ก็บอกด้วยว่าจะซื้อทองรูปพรรณส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็มักจะซื้อทองรูปพรรณเป็นที่เป็นเส้นเล็กนะฮะมากกว่าที่จะซื้อทองแท่งเพราะว่าต้องการเป็นของฝากที่ระลึกแล้วของขวัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนในปีนี้เช่นเดียวกันครับ อย่างที่จังหวัดอุดรธานีนะครับขออภัยครับที่อุทัยธานีฮะ มีเครื่องใช้หลายอย่างโดยเฉพาะสินค้าไอทีก็ขายดีในวันตรุษจีนครับคนจีนก็นิยมขออภัยคนไทยเชื้อสายจีนครับก็นิยมซื้อไปเตรียมเผาส่งไปให้บรรพบุรุษในวันตรุษจีนนะครับซึ่งสินค้านี้ก็เรียกว่ากงเต็กกันนะครับซึ่งทำมาจากกระดาษรูปร่าง iPhone iPad BlackBerry รวมทั้งเครื่องประดับแล้วก็เสื้อสูทถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดี ในวันจ่ายก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับซึ่งในปีนี้ที่อุทัยธานีผู้ค้าเขาก็บอกนะครับว่าประชาชนที่เตรียมตัวไหว้บรรพบุรุษ นิยมไปซื้อสำหรับเพื่อจะเผาส่งไปให้กับบรรพบุรุษตามคติความเชื่อตามประเพณีจีนโบราณที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่เข้ายุคเข้าสมัยเลยแหละครับ นอกจากนี้นะฮะการซื้อขายสินค้าไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นานาชนิดพืชผักแล้วก็ผลไม้ก็ยังได้รับความนิยมจับจ่ายซื้อหากันตลอดทั้งวันแต่เป็นที่น่าสังเกตด้วยว่าสินค้าประเภทผลไม้และขนมจะมีป้ายราคาติดไว้ชัดเจนส่วนสินค้าประเภทเนื้อสัตว์เช่นหมูไก่เป็ดและปลาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีการติดป้ายแสดงราคาอาจทำให้ผู้ซื้อต้องสอบถามกับผู้ขายเอาเองครับ มาดูบรรยากาศที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วก็เกิดเหตุ ซ้ำรอยเขาก็กลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยในการจุดพลุระเบิดนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานนะครับว่าหลังจาก ที่ปีที่แล้วนะครับงานฉลองตรุษจีนเกิดโศกนาฏกรรมพลุระเบิดกลางงานตรุษจีนสุพรรณบุรีปีทองมังกรสวรรค์ณอุทยานมังกรสวรรค์ครับทำให้บ้านเรือนถูกไฟไหม้กว่า ห้าสิบ หลังมีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บหลายรายล่าสุดนะครับพบว่าที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีครับสถานที่จัดงานตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ ห้า ปีมังกรสวรรค์หน่วยงานต่างๆช่วยกันเร่งดำเนินการเตรียมพร้อมทุกด้านเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำรอยก่อนที่จะเปิดแสดงจริงในวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับด้านผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับคุณวิสรุตอินแหยมบอกนะครับว่าขณะนี้มีความพร้อมอย่างเต็มอัตราแล้วเขาจะใช้เลเซอร์แทนการจุดพลุฉะนั้นประชาชนก็สบายใจได้เหมือนกับที่ คุณบรรหารศิลปะอาชาที่เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา สัญญารับปากกับประชาชนในชุมชนวัดพระธาตุว่าจะไม่มีการจุดพลุอย่างแน่นอนครับ โดยเขาจะเปลี่ยนไปใช้เลเซอร์จัดงานแทน และยังมีการแสดงต่างๆมากมาย ก็เลยอยากให้ประชาชนเดินทางเข้ามาดูของจริง รับรองว่าน่าจะไม่ผิดหวัง แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ วันนี้นะครับคุณภาสพลโตหอมบุตรนะครับไปสำรวจความคืบหน้าต่างๆ หลังจากที่มีเหตุคนร้ายทุบกระจกเซียนพระย่านวงสว่าง แล้วกวาดทรัพย์สินไปเกือบ สิบ ล้านบาท วันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรไปตรวจสอบจากรายงานคุณภาสพลครับ
หลายคดีแล้วนะครับที่ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ขณะที่การจอดรถยนต์ส่วนตัวในที่สาธารณะบางครั้งก็สุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะเกิดอันตรายได้ตลอดเวลาการนำทรัพย์สินติดตัวไปด้วยทุกครั้งจะปลอดภัยดีที่สุดหรือไม่ควรจอดรถในมุมอับไม่เป็นเป้าสายตาของคนร้าย คุณผู้ชมครับเหตุคนร้ายทุบกระจกรถยนต์แล้วฉกทรัพย์นะครับกำลังระบาดอย่างหนักในตอนนี้ล่าสุดนั้นเป้าหมายอยู่ที่รถยนต์ Fortuner นะครับรายนี้ต้องบอกว่าโดนไปร่วมสิบล้านบาทด้วยพยานหลักฐานที่น้อยนิดนะครับทำให้ทั้งตำรวจและเจ้าทุกข์นั้นเครียดไปตามกันเลยครับ เซียนแขกเซียนพระชื่อดังคนนี้บอกว่าเขาเองโดนทุบกระจกรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ย่านประชาชื่นขณะจอดรถไว้ในซอยวงสว่างยี่สิบสามแล้วเข้าไปพักผ่อนตามปกติ
ผมปกติผมก็เล่นพระนะครับ ครับเล่นพระ เราจะต้องส่องเนี้ยครับ เราถึงจะเห็นข้างในเหมือนกันเลย ครับเหมือนกันเลย
ขณะนั้น ไม่ได้นำกระเป๋าใส่ทรัพย์สินติดตัวไปด้วย
ตัวบานนี้
โดนบานใหญ่นี่เหรอ
ครับทุบตรงนี้
ทุบนี่เลย
ครับทุบตรงนี้แล้วแตกทั้งบานเลย
อ่าฮะ
ทุบทุบตรงนี้ฮะแล้วก็แตกทั้งบานเลย
ครับอันนี้แตกไหม
แล้วก็กระเป๋าได้ตั้งตรงกลางตรงนี้ไม่แตกแตกบานนี้
ไม่แตกแต่อันนี้ กระเป๋าเราอยู่ฝั่งนี้เลย
กระเป๋ากระเป๋าเราอยู่ตรงกลางกลางเบาะ
อยู่ อยู่กลางเบาะ อ่า
โดดโดดเห็นชัดๆเลยครับ
สัญญาณไม่ดังเหรอ
ไม่ดัง
เออ
ใช่ขโมยก็ไม่ดังนะ
แต่ติด
ติด
รถติดสัญญาณการขโมย
ติดสัญญาณการขโมย
อ่า
ติด จี พี เอส ด้วย
อืม
ก็คือถ้าใครเอารถไปก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ่า
แต่สัญญาณการขโมยก็ไม่ดัง
เอ่ออย่างองค์แรกนี่ราคาเท่าไหร่นะ
เออเสือพ่อปลาเนี่ยแน่ๆสี่ล้าน
สี่ล้าน
ครับ
ถ้ามีการขายต่อไปนี่
ก็ต้องราคาประมาณนี้แหละ ครับ
อาจจะมากกว่านี้นิดหน่อย
ก็ปัจจุบันนี้น่าจะขึ้นขึ้นมาอีกด้วยครับ
ตกอยู่เท่าไหร่ถ้าเกิดมีการซื้อขายกันรุ่นนี้
ก็ต้องสี่ล้านขึ้นครับ
สี่ล้านขึ้น
ครับ
และองค์ที่สองนี่ราคา
ก็หลวงพ่อทวดก็ต้องเป็นล้าน
เป็นล้าน
ครับหลวงพ่อทวดก็ต้องเป็นล้านกิ่งพระปาวเรศก็กิ่งปาวเรศก็ต้องเป็นล้าน
ซึ่งสององค์นี้ เป็นล้านเหมือนกัน
ครับ
คือทั้งหมดนี้เราจะเก็บไว้บูชาเอง
คือปกติเป็นพระที่พระเครื่องที่ติดตัวตลอดเวลา
อืม
โดยการใส่กระเป๋าแล้วสะพาย
อืม
เพราะมันเยอะครับมันเยอะ
ล่าสุดนะครับตำรวจสน.ประชาชื่นกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อแกะรอยหาเบาะแสคนร้ายรายนี้ซึ่งจากการลงพื้นที่ได้หลักฐานชิ้นสำคัญคือภาพจากกล้องวงจรปิดของบริษัทเอกชนที่จับภาพคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ลงมือ
เห็นชัดกับภาพนี้หน่อยนะ
ก็คือเราได้ดูตรวจสอบเส้นทางซึ่งคาดว่าคนร้ายจะเข้ามามาก่อเหตุได้ได้ได้จำลองจำลองสถานที่เกิดเหตุไว้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็พร้อมกับเดินเดินกล้อง ซี ซี ที วี ซึ่งอยู่บริเวณรอบที่เกิดเหตุก็ได้ได้ได้ตัวตัวหนึ่งนะครับซึ่งอยู่บริเวณบริษัทสัญชัย ในกล้องที่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสงสัยเป็นคนร้าย
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ครับผม ครับ
ตรงนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยวมันเป็นจุดล่อแหลมหรือเปล่าที่เขาไปจอดรถอยู่
เป็นเป็นบ้านพักปกตินะครับเป็นห้องแถวตึกแถวปกติซึ่งก็มีรถจอดอยู่ สี่ห้าคัน
อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยวไหมก็ก็ก็ ที่จริงปกติอ่ะมันจะต้องเก็บทรัพย์ไว้ที่ที่บ้านนะไม่ไม่ไม่ควรเก็บที่รถ
ที่รถ
ใช่ครับ ไม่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 สมควรอย่างยิ่งเพราะว่าตรงนั้นมันมันเป็นที่สาธารณะ
อืม
ซึ่งใครสามารถเข้าออกได้
อืม
ไม่ไม่ใช่พื้นที่ปิด
อืม
ครับ
ผมคิดว่าเขาไม่ไม่คิดว่ามันจะมีของมีค่าเยอะขนาดนั้นหรอก
เซียนแขกบอกว่าเขาเองเปิดร้านพระเครื่อง ชื่อร้านพระเครื่องมีตัง
อืม
เขาก็คง
แต่นะพูดถึงมันโดนนะนะ
อยู่ที่แถวแถวถนนวงสว่างเขตบางซื่อ
แหมเนี่ยพระนี่ยอด
ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก
พุ่มกับที่ว่าเป็นพวกมืออาชีพหรือว่าเป็น
ส่วนทรัพย์สินที่สูญหายไป มีหลายรายการเช่นสร้อยคอทองคำหลายเส้น
สืบสวนหมดแล้วนะ
พระเครื่องเลี่ยมทองเก่าแก่หายากหลายองค์กุมารทองเลี่ยมทอง
อ๋ออันนี้อันนี้คือแขกก็คือเป็น เป็นธุรกิจเราแจ้งไว้
ปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกรวมมูลค่าทรัพย์สินเกือบสิบล้านบาทอเนกพลพินโยถ่ายภาพภาสพล
ก็ถ้าได้มันก็ดีนะ เราแล้วเสียดาย
โตหอมบุตรรายงานครับ
โอ้ เก็บมาสิบหกปี
ขอบคุณคุณภาสพลครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับสำหรับยาโซแลมหรือว่ายาเสียสาว ที่ยังพบว่ามีขายกันอยู่ตามร้านขายยาบางแห่งนะครับ แต่ว่าแหล่งที่มีการซื้อขายอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็คือทางอินเทอร์เน็ตครับ ที่พบว่ายาเสียสาวเหล่านี้ ยังมีอุปกรณ์เซ็กปลอม และยาปลุกเซ็กที่ผิดกฎหมายอยู่เป็นจำนวนมาก ต้องไปตรวจสอบความ รายละเอียดต่างๆ นั้นจากทีมข่าวคมชัดลึกครับ
อาชญากรรมลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายยาแผนปัจจุบันในเขตห้วยขวางและใกล้กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งหลังจากสืบทราบว่าร้านขายยาเหล่านี้มักจะขายยาแก้ไอพร้อมกับยาแก้ปวดรวมกันในหนึ่งชุดโดยมีศัพท์เฉพาะในการซื้อขายเรียกว่าโปรหนึ่งชุดราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทและหากนำไปผสมกับน้ำอัดลมจะทำให้เกิดอาการมึนเมาจึงเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นขณะนี้ ทีมข่าวทำทีเข้าไปซื้อยาประเภทนี้ที่ร้านขายยาแห่งหนึ่งห่างจากมหาวิทยาลัยเพียงแปดร้อยเมตรสามารถเข้าไปซื้อได้ทันที
ชุดหนึ่งนะคะ เท่าไหร่ครับ ร้อยแปดสิบค่ะ
เม็ดเพิ่มแผงเท่าไหร่ครับ
แพงละสี่สิบบาทอ่ะ
โอ้สี่สิบแล้วเหรอ
โอ้ยมันไม่มีแล้วด้วยเขาไม่ขายเลย
เหรอ
อันนี้ที่ไปเอามาจากที่อื่น
อ๋อเหรอ
ห่างจากจุดนี้อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะมีร้านขายยาลักษณะเดียวกันอีกแต่จะมียาแก้ไอให้เลือกหลากหลายยี่ห้อเมื่อทีมข่าวเดินเข้าไปขอซื้อเจ้าของร้านกลับบอกว่าช่วงนี้ของขาดตลาดแต่ยังมียี่ห้ออื่นให้เลือกแทนราคาและสรรพคุณใกล้เคียงกัน
ไก่ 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 เอาชุดหนึ่ง เม็ดด้วย ไม่มีอ่ะ อ๋อ
สำหรับประเภทนี้กลุ่มวัยรุ่นมักใส่ยาเม็ดที่เรียกว่ายาเสียสาวเข้าไปเป็นส่วนประกอบและจะมีขายยาชนิดนี้เพียงไม่กี่ร้านจะรู้จักกันเพียงเฉพาะกลุ่มส่วนร้านยาที่ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจพบว่าตั้งอยู่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเปิดขายอย่างโจ่งแจ้งมีเด็กวัยรุ่นหลายรายเข้าไปซื้อยาประเภทนี้จำนวนมากราคาของตัวยาทั้งหมดรวมยาเสียสาวแล้วจะมีราคาตกชุดละสามร้อยหกสิบบาท ท่านผู้ชมครับนี่คือยาทั้งหมดนะฮะที่ผมเข้าไปซื้อตามร้านขายยาทั่วไปฮะและหนึ่งในนั้นมียาเสียสาวรวมไปถึงยาแก้ไอที่เด็กวัยรุ่นสมัยนี้มักผสมกับน้ำอัดลมและดื่มกินครับซึ่งตัวยาพวกนี้ฮะนอกจากจะขายตามร้านขายยาที่ผมพาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะก็ยังจะขายตามอินเทอร์เน็ตอย่างโจ่งแจ้งครับ นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์หนึ่งในกองบรรณาธิการหอข่าวหนังสือพิมพ์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าสาเหตุที่ต้องนำเรื่องนี้มาเปิดเผยเพราะทุกวันนี้ในหมู่วัยรุ่นมีการนิยมใช้ยาประเภทนี้อย่างแพร่หลายและโจ่งแจ้งในแต่ละครั้งจะมีการซื้อขายกันครั้งละสองชุดขึ้นไปมีราคาที่สูงและนับวันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ได้ข้อมูลจากคนที่กินอยู่แล้วด้วยครับ เป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับ ก็เลยไปตามร้านต่างๆเหล่านั้นดูก็พบตามที่มีข้อมูลมาครับ
จุดไหนบ้างที่เราไปมาสำรวจมาทั้งหมด
ที่ไปสำรวจมาก็มีย่านอินธรรมระครับ ย่าน เสาวรี จรัญสนิทวงศ์ครับ แล้วก็มีรามคำแหง
อืม ไปลักษณะการซื้อเข้าไปซื้อเนี่ย เข้าไปซื้อไงเข้าไปซื้อได้เลยเหมือนเราไปซื้อยาปกติทั่วไปหรือว่ายังไง
ก็คือยาพวกนี้ครับถ้าเป็น ร้านที่มีการขายพวกนี้อยู่แล้วก็ขายให้วัยรุ่นประจำอ่ะเขาก็จะมีการรู้กันอยู่แล้วครับว่าต้องการยังไงบ้างยังไงสมมติเข้าไปสั่งเนี่ยครับสั่งว่า เอายาตัวเนี้ยชุดหนึ่งเขาก็จะจัดมาให้เลยเขาเป็นชุดโดยแบบไม่ต้องบอกอาการหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ยาชนิดนี้ที่กลุ่มวัยรุ่นใช้อยู่นับว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่ง สามารถซื้อหาได้ง่ายดายและจากการสำรวจยังพบอีกว่าร้านขายยาลักษณะนี้มีอยู่เป็นจำนวนมากทั่วกรุงเทพมหานครโดยไม่มีหน่วยงานใดเข้าจับกุมทำให้มีกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องตกเป็นทาสของยาประเภทนี้มาแล้วหลายรายครับวรพันธุ์ สุขแก้วทีมข่าวอาชญากรรมรายงานครับ
และช่วงนี้ไปตรวจสอบลำดับข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงคุมเข้มเขตเทศบาลนครยะลาตั้งแต่ช่วงเช้าหลังชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางออกมาเลือกจับจ่ายซื้อของและเครื่องเซ่นไหว้เพื่อนำไปจัดเตรียมสำหรับไหว้เจ้าและบรรพบุรุษในวันตรุษจีน แปดนาฬิกาผู้สมัครผู้ว่ากทมพรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ประชันนโยบายจัดการน้ำพงศพัฒน์ขายไอเดียเชื่อมต่อระบบท่อเพื่อระบายน้ำขณะที่สุขุมพันธ์เน้นพัฒนาระบบป้องกันด้วยแก้มลิง ยี่สิบห้า แห่งกับ เจ็ด อุโมงค์ผลักดันน้ำ
เราต้องหาวิธีที่จะ ทำให้กรุงเทพมหานคร พื้นที่กรุงเทพมหานครรับน้ำฝนได้เกิน หกสิบ เมลเมลนะครับ มีอยู่หลายวิธีด้วยกันครับ วิธีหนึ่งคือขยายท่อระบายน้ำ ในพื้นที่สำคัญ วิธีที่สองคือปรับความลาดชันของท่อระบายน้ำ นะครับ ให้ลาดชันมากขึ้น น้ำจะได้ระบายยิ่งขึ้นเร็วขึ้น อาจจะเท่าตัวนะครับด้วยซ้ำนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือการสร้างสิ่งสิ่งที่เรียกว่าคลองด่วนครับ มีหลายคลองที่เช่นริม ถนนวิภาวดีนะครับ ซึ่งไม่ไม่ไม่สามารถระบายออกคลองใหญ่หรือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ เราจะหาวิธีระบายออกแม่น้ำเจ้าพระยาหรือคลองใหญ่
คือกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความจำเป็นต้องเชื่อมโยงท่อระบายน้ำเนี่ยทั้งระบบ แล้วก็เข้าสู่อุโมงค์ยักษ์ให้ได้นะครับไม่ว่าฝนจะตก ไม่ว่าจะมีอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยท่อทุกท่อเนี่ยจะสามารถระบายน้ำถึงกันได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะการลอกท่อการดูแลท่อต่างๆเหล่านี้เราจำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วผมก็มีความตั้งใจว่า งานแรกๆเลยที่เราจะทำก็คือเรื่องของการลอกท่อเรื่องของการวางระบบท่อใหม่ซึ่งอาจจะใช้เงิน ไม่ไม่มากนักนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำแล้วก็คงจะต้องมีการ ใช้ระบบ จี พี เอส นะครับในการที่จะดูว่าระบบท่อเก่านั้นวางอยู่ใต้พื้นดินลึกหรือว่าตื้นขนาดไหนอย่างไรแล้วก็จัดระดับจัดความเอียงลาดของท่อเนี่ยให้เกิดการระบายน้ำได้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีบ้านสมเด็จโพเผยผลสำรวจเลือกตั้งผู้ว่ากทมระบุว่าปัจจัยที่ทำให้ตัดสินใจเลือกผู้ว่ากทมคือตัวผู้สมัครรองลงมาคือนโยบายส่วนจะเลือกใครเป็นผู้ว่ากทมอันดับหนึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรอันดับสองพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ เก้านาฬิกาอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษธาริศเพ็งดิตบอกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณจะหนีความรับผิดชอบกรณีโครงการก่อสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งไม่ได้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีรวบช่างซ่อมคอมพิวเตอร์หัวใสขายยาบ้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและเพื่อนที่เล่นด้วยกันสารภาพลักลอบขายมาประมาณสองปีแล้วโดยตำรวจไม่เคยระแคะระคายเลย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจแจ้งข้อหาร้อยตำรวจตรีเจ้าของรถเบนซ์ระเบิดในอู่ติดตั้งแก๊สย่านตลิ่งชันแล้วส่วนสาเหตุการระเบิดเนื่องจากระบบแก๊สติดตั้งภายในรถรั่วจนทำให้รถยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายรวมสี่คันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรวบเพื่อนแสบสวมรอยตีนแมวลักทรัพย์สินในหอพักหาเงินเสพยาบ้าสุดท้ายจนมุมภาพโทรทัศน์วงจรปิดพร้อมของกลางโทรทัศน์จอ แอล ซี ดี หนึ่งเครื่องโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องและรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารับสารภาพก่อเหตุมานานแล้วนับไม่ถ้วน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเขียนข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก อวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนโดยอวยพรให้คนจีนและพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนร่ำรวยรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบสามนาฬิการัฐมนตรีกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ยืนยันไม่ได้ขัดแย้งกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกรณีแนวคิดการประกาศเคอร์ฟิวในบางอำเภอของจังหวัดชายแดนภาคใต้ย้ำเรื่องนี้ต้องหารือกันในหลายๆฝ่าย สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกองบังคับการตำรวจนครบาลออกมาตรการคุมเข้มดูแลความสงบเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลตรุษจีนโดยเพิ่มตำรวจสายตรวจและฝ่ายสืบสวนพร้อมสั่งห้ามตำรวจรับเงินแตะเอีย สิบสี่นาฬิกาอาการอาพาธพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวันนี้อาการดีขึ้นไม่มีไข้คุยได้มากขึ้นหลวงพ่อบ่นอยากกลับวัดแต่คณะแพทย์ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดหากอาการดีขึ้นต่อเนื่องจะพิจารณาให้กลับวัดบ้านไร่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกกต.สมชัยจึงประเสริฐบอกว่าการทำโพลต้องเป็นไปตามหลักวิชาการจะถือว่าไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าทำตามหลักวิชาการแต่มีเจตนาชี้นำหรือรับจ้างเพื่อจูงใจให้เลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ถือเป็นการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง สิบหกนาฬิกานายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งแก้ปัญหาโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจ สามร้อยเก้าสิบหก แห่งเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและจะเรียกผู้กำกับทุกสถานีร่วมประชุมสัปดาห์หน้า สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีหลังจากที่มีกระแสออกมาว่าพลตรีสนั่นขจรประสาทอดีตรองนายกรัฐมนตรีเสียชีวิตแล้วล่าสุดสิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมายืนยันว่าเสนั่นยังไม่ตายยังมีลมหายใจอยู่และยังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีรวบแล้วสาวผู้ต้องหาลวงขายตุ๊กตาเฟอร์บี้ออนไลน์ขณะเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้านเจ้าพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัวหวั่นผู้ต้องหาหลบหนีล่าสุดยื่นหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทศาลปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว สิบเก้านาฬิกามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามสิบหกรายและบาดเจ็บมากกว่าหนึ่งร้อยคนจากการลอบวางระเบิดตลาดกลางแจ้งสองแห่งและกลุ่มรถตู้รับจ้างในถิ่นของมุสลิมนิกายชีอะห์หลายแห่งทั่วอิรักนับเป็นเหตุการณ์นองเลือดที่สุดในรอบสองเดือน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีอันนาโกรสกาสาวประเภทสองที่เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเมื่อเธอชนะการเลือกตั้งได้เข้าไปทำหน้าที่ในรัฐสภาโปแลนด์เมื่อปีที่แล้วพลาดตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรโปแลนด์ไปอย่างน่าเสียดายในการโหวตวันนี้ ยี่สิบนาฬิกากรุงตูนิสเมืองหลวงของตุนิเซียเป็นอัมพาตเมื่อประชาชนจำนวนมากพากันผละงานประท้วงรัฐบาลต่อกรณีการลักลอบสังหารแกนนำฝ่ายค้านขณะที่พิธีศพของเขาก็จะมีขึ้นในวันนี้และคาดว่าจะมีผู้มาร่วมงานจำนวนมาก
หมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรายการลุยข่าวร้อนในค่ำคืนนี้ พบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงศุกร์ห้าทุ่มเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ